นี่ครับผมเหรียญนี้ ผมว่าจะห้อย X Max คันนี้สักสามวันเป็นสิริมงคล จะเป็นยังไงหรือเปล่า จะมีคนมา ขโมยของผมหรือเปล่า ว่าจะเอาห้อยตรงนี้ฮะ ได้ไหม สักสามวันเนี่ย นี่ ถึงแล้ววัดกิ่งแก้ว ครับ สวัสดีครับทุกๆท่านและสวัสดีศิษยานุศิษย์หลวงพ่อรวยทุกท่านนะครับวันนี้นะครับนี่ ผมจะนำเจ้าตัวนี้นะครับสมาชิกใหม่ของครอบครัวผมเจ้า X Max สามร้อย นะฮะ จะเอามาเจิมนะครับผมที่ วัดกิ่งแก้วนะครับเป็นวัดหลวงพ่อเผือกนะฮะ โอเคครับผม ท่านเป็นพระอาจารย์นะครับ อยู่ที่วัดกิ่งแก้วนะครับ อำเภอบางพลีนะฮะจังหวัดสมุทรปราการนะครับ วัดหลวงพ่อเผือกนะครับ เห็นพระอาจารย์ลงอักขระแล้ว รู้สึกเข้มขลังครับผมโอ้โห ขนลุกเลยนะฮะ วันนี้นะครับเป็นวันพระพอดีเลยที่ผมมาเจิมรถ รถคันนี้นะครับหามาด้วยน้ำพักน้ำแรงนะฮะ ราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทครับผม ก็ด้วยบารมีของหลวงพ่อรวยนะฮะ ผมถึงได้มีรถคันนี้นะครับ ก็ เอาไว้วิ่งรับพระครับแถวๆประมาณสามสิบกิโลก็จะใช้คันนี้นะครับวิ่งรับพระ นะครับ ส่วน ถ้าไกลกว่านั้นก็จะเป็นรถยนต์นะครับรถยนต์ ส่วนมากนะครับคนละแวกนี้นะฮะหรือว่าแถวนี้นะครับ จะให้พระอาจารย์เป็นคนเจิมรถนะครับไม่ว่าจะเป็นรถ มอเตอร์ไซค์รถยนต์นะครับรถเล็กรถใหญ่ ก็ให้ท่านเจิมนะครับ พระอาจารย์นะครับได้นำแผ่นทองนะฮะมาเจิมปิด ทองนะครับสามจุด บริเวณชิวหน้าของรถคันนี้นะครับสามจุด พระอาจารย์นะครับก็ได้นำรูปของหลวงปู่เผือกมาด้วยนะฮะ นำมาติดที่หน้าชิวรถคันนี้นะครับเห็นไหมฮะ นี่ครับผมเหรียญนี้ ผมว่าจะห้อย X Max คันนี้สักสามวันเป็นสิริมงคล จะเป็นยังไงหรือเปล่า จะมีคนมา ขโมยของผมหรือเปล่า ว่าจะเอาห้อยตรงนี้ฮะ ได้ไหม สักสามวันเนี่ย นี่เป็นสิริมงคล ได้ไหมเนี่ย มีใครจะขโมยหรือเปล่า โอ้โหล้อเล่นครับผม ล้อเล่นเอาแขวนไว้ดีกว่า เดี๋ยวมันจะหายครับผม โอเคครับตอนนี้เราก็ได้เจิมแล้วนะครับพระอาจารย์ได้ทำการเจิมให้ผมนะฮะมาดูครับผม นี่ สวยงามมากครับผมมีการปิดทองด้วยนะฮะ ดูยันครับอักขระสวยงามนี่ อันนี้ทุกท่านเคยเห็นไหมฮะ เป็นรูปหลวงปู่เผือกนะครับผม หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปรับพรจากพระอาจารย์กันครับผม
คิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดขอสมความปรารถนาคิดเงินขอให้ได้เงินคิดทองขอให้ได้ทองขอให้เงินทองไหลมาเทมาขอให้รวยรวยรวยขอให้รวยพระคูณเดินทางขอให้แคล้วคลาดปลอดภัย พระพุทธังรักษาพระธรรมังรักษารักษาโดยพุทโธนะโมพุทธายะ
เสร็จสิ้นภารกิจนะครับผมกลับบ้านได้ครับส่วนใครนะครับที่มีพระนะครับที่อยากจะปล่อยผมก็รับเช่าอยู่นะครับเพราะผมจะขึ้นไลน์ไว้ให้นะฮะเบอร์โทรด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับ